กราบสวัสดีครับผมต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่วิดีโอนี้ กลับมาจากหัวหินละกลับเข้าสู่กระบวนการการกินการเล่น weight เหมือนเดิม วันนี้มาเล่นอก สองร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงวิธีการเล่น weight สไตล์ Reverse Pyramid Training ซึ่งผมก็มีวิดีโอพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะ วิดีโอชื่อว่าวิธีการเล่น weight สไตล์ Reverse Pyramid Training เดี๋ยวผมก็จะพิมพ์ไว้ตรงนี้ แล้วก็ให้ลิงก์ไว้ใน description ด้านล่าง การเล่นสไตล์เนี้ยผมชอบใช้กับพวกท่าหลักๆ อย่างเช่น bench press deadlift squat shoulder press ดึงข้อ แต่ deadlift อาจจะไม่ใช้นะ deadlift อาจจะทำเป็น heavy single หนึ่งอัน แล้วก็ค่อยไปเก็บ rep ที่หลัง แต่ว่าอีก สี่ ท่าที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ผมจะใช้วิธีการเล่นแบบนี้ตลอด หลักๆ แล้วมันก็คือการปรับน้ำหนักลงในแต่ละเซต แต่ว่าเพิ่มจำนวนขึ้น อย่างเช่น bench press ที่ผมเล่นเซตแรกเมื่อกี้ สองร้อยยี่สิบห้า ปอนด์ได้ สี่ ที เซตที่ สอง ผมก็ปรับเหลือ สองร้อยห้า ปอนด์แล้วก็เล่นได้ แปด ที ส่วนเซตที่ สาม เซตเนี้ยผมก็ปรับลงอีกให้เหลือ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ปอนด์แล้วก็คาดว่าจะเล่น สิบ ทีบวกครับ อาจจะ สิบสอง ที ก็คือปรับน้ำหนักลงมา แต่ว่าเพิ่มจำนวนขึ้น ที่ผมปรับเนี่ยผมจะปรับบางทีจะปรับลดลงมา ห้าเปอร์เซ็นต์บางทีก็จะลด สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่การเล่นนะครับ อันนี้ไม่รู้เดี๋ยวผมลองไปคิดดูว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์ น่าจะ สิบเปอร์เซ็นต์แหละ พวกท่า Reverse Pyramid ผมก็จะเล่นทั้งหมด สาม เซต ถามว่ามันใช้กับท่าอื่นที่ไม่ใช่พวกท่า compound หลักได้ไหม มันก็ได้แหละ แต่ว่าผมจะเล่นแค่กับพวกท่าหลักนะครับ เพราะว่าการเล่น Reverse Pyramid มันเป็นการเล่นที่หนัก หนักนะ หนักต่อระบบประสาทกลางของเรา แล้วมันเป็นไปไม่ได้ที่เราจะเล่นหนักทุกวันทุก rep ทุกเซตตลอดไป มันเป็นไปไม่ได้ครับ เราเลยต้องเลือก ผมก็เลือกใช้ในพวกท่า compound เพราะว่ามันเป็นท่าที่เราสามารถยกน้ำหนักได้หนักอยู่แล้ว ต่อไปเรื่องระยะเวลาการพักระหว่างเซต จริงๆ ถ้า compound หนักๆเนี่ยมันต้องพักนานอยู่แล้ว ผมจะพักจนกว่าจะรู้สึกว่ากล้ามเนื้อฟื้นฟู แล้วก็สามารถเล่นเซตต่อไปได้อย่างเต็มที่ มันก็จะประมาณ สามถึงสี่ นาที สมมุติว่าผมทำ พี อาร์ หนักๆเลยแบบยกเต็มพลังเลย อาร์ พี อี สิบ มากที่สุดเท่าที่ทำได้ ผมจะพัก ห้า นาทีนะครับ พักจนกว่าเราจะเล่นเซตต่อไปได้อย่างเต็มที่ ผมทำอย่างเงี้ยได้เพราะว่าท่าอื่นๆที่ผมเล่นอย่างเช่น fly ไหล่หลังที่ผมเล่นไปเมื่อกี้ ผมก็จะพักน้อย พัก สามสิบถึงสี่สิบห้า วินะครับ เฉพาะไอ้ท่า compound หนักๆ ที่ผมเล่น Reverse Pyramid Training ผมจะพักนาน สามถึงสี่ นาที Fitness Complete เดี๋ยวจะไปเดินหาซื้อ บี ซี เอ เอ คาดว่าน่าจะไป จี เอ็น ซี ครับ เพราะว่าผมรู้จักอยู่แค่ร้านเดียวนะ ในแฟชั่น ผมต้องการ บี ซี เอ เอ แบบมีรสชาติ เพราะว่าผมจะเอาไว้กินระหว่างเล่น บางตัวมันจะไม่มีรสชาตินะ เป็นแค่ผงขาวๆ จี เอ็น ซี มันต้องมีอะไรดีจริงๆครับ ผมถึงจะซื้อ ถ้าไม่มีอะไรเข้าตาก็ไม่ซื้อ เอามาสองอย่าง โจ๊ก โจ๊กหมูใส่ไข่สองฟอง แล้วก็ข้าวมันไก่ โจ๊กร้านนี้ชื่อว่าโจ๊กจุฬามหาลัยที่ผมสอบไม่ติดนะครับ โจ๊กอันนี้อร่อยมากนะ ผมกินเมื่อวานแล้ว อร่อยจริงๆ ผมแนะนำเพื่อนๆให้มากินครับ ถึงแม้บ้านเพื่อนๆจะไม่ได้อยู่ใกล้แถวนี้ ก็นั่งรถมาที่แฟชั่น ซื้อโจ๊กร้านนี้ ถ่ายรูปลง ไอ จี แล้วก็แท็กผมมาด้วย ผมจะได้เห็นว่าเพื่อนๆมา เมื่อวานผมสั่งโจ๊กแล้วก็ข้าวราดแกงมาจานหนึ่ง แล้วพอกินโจ๊กหมดอ่ะมันอิ่มครับทำให้กินข้าวราดแกงไม่ได้ แต่ว่าวันนี้สั่งมาเป็นข้าวมันไก่ เดี๋ยวลองดูว่าเป็นไง
ไม่พี่เพื่อสังคมไทยยิ้มได้ก็ทำกันมาแล้วเจ็ดปี
ครับ
นะครับปีแรกๆเลยจะเป็นโครงการคืนช้างสู่ป่าไม่แน่ใจพี่เคยให้สัมภาษณ์โครงการนี้ไหม เออให้ไม่ไม่แน่ใจว่าพี่เคยได้ยินโครงการนี้ไหมที่จะมีเต้ยอเล็ก
คืนช้างสู่ป่า
ใช่ที่มีเต้ยอเล็กเป็นพรีเซนเตอร์อะ
เมื่อกี้ผมก็นั่งกินข้าวอยู่ก็มีพี่สองคนครับ นี่พี่ชื่ออะไรกันบ้างครับ
ชื่อหมูครับ
ชื่อหมู
ครับ ไปค่ะครับ
ชื่อไปครับ มาสัมภาษณ์ผมเกี่ยวกับแนวทางการคิดของผม เอ่อ Social Smile
อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นเพจ Facebook นะครับ
ครับ
พูดพี่สักประโยคสองประโยคว่าพี่ว่าโครงการมันเป็นไงบ้าง
อ๋อก็อ่าโครงการก็คือว่าไปช่วยน้องๆมีสี่ด้านจะมีเด็กโรคหัวใจเด็กติดเอดส์หมาแมวพิการการศึกษา นะครับจะมีอยู่สี่ด้านที่จะไปช่วยเหลือคือด้านละหนึ่งแสนบาท
อ่า
นะครับก็เหมือนมาระดมทุนกันในการจัดจำหน่ายเล่มนี้กินเป็น
ครับ
gift voucher ครับไปช่วยน้องๆนะครับนี่
ครับผม เดี๋ยวมาทำโพลกันหน่อยดีกว่า เรื่องเครื่องใน เครื่องในไก่อะไรอย่างเงี้ยที่คนเขากินกัน อยากให้เพื่อนๆคอมเมนต์มาครับว่าเพื่อนๆชอบกินเครื่องในหรือเปล่า คืออย่างเช่นกลุ่มเพื่อนสนิทผมอะมีอยู่สี่คนใช่ป่ะรวมผมด้วยสองคนชอบสองคนไม่ชอบ ก็คือผมก็คือหนึ่งในคนที่ไม่ชอบนะ ก็ห้าสิบห้าสิบอยากรู้ว่าคนที่ดูวิดีโอผมกี่คนที่จะชอบแล้วก็กี่คนไม่ชอบ สามทุ่มผมก็จะมาทำมื้อดึกกิน มื้อนี้จะทำเป็น sausage dip ครับ sausage dip ก็คือเมนูของ Max Tuning ซึ่งเขาก็เป็นยูทูบเบอร์อีกคนหนึ่งที่ผมติดตาม มื้อนี้มันทำง่ายมากครับ ใช้แค่สามอย่าง แต่ว่าสัดส่วนมันต้องถูก ไส้กรอกหมู ในนี้ก็มีอยู่ ห้าร้อย กรัม แต่ว่าผมน่าจะใช้แค่ สี่ร้อยห้าสิบ กรัม หรือไม่ก็ ห้าร้อย กรัมเนี่ยแหละ เดี๋ยวดูกัน มะเขือเทศกระป๋อง อันนี้จะใช้ สี่ร้อย กรัม แล้วก็ครีมชีส อันนี้เป็นเวอร์ชัน fat ต่ำกว่าปกติ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ผมพยายามจะหา fat ศูนย์แล้ว แต่ว่าหาไม่เจอ ขั้นตอนแรกทำให้ไส้กรอกมันสุกก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยใส่ชีสกับมะเขือเทศตามลงไป อันนี้มันเป็น sausage dip นะครับ dip ก็คือเป็นน้ำจิ้ม ก็คือผมจะเอาไอ้เนี่ยมากินกับมันฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้ตักมันขึ้นมาแล้วก็กิน ไม่ได้เอามากินกับข้าวหรือพาสต้าอะไรแบบนั้น พอไส้กรอกสุกแล้วก็ปิดไฟ แล้วก็เตรียมใส่สองอย่างนี้ ครีมชีส ส่วนมะเขือเทศเนี่ยเราต้องแยกน้ำ มันก็จะเป็นแบบนี้ ใส่เข้าไป เดี๋ยววันนี้ผมวางกล้องลงก่อน จะได้ใส่ได้ดีๆ คน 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 เสร็จแล้ว sausage dip เดี๋ยวผมก็จะกินกับ นี่ครับ ข้าวโพด tortilla chips ทานอีก อืม ลงตัว ผมน่าจะเก็บอันนี้ไว้ทำในวันหนึ่งกินอะไรบ้าง แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวพอถึงวันหนึ่งกินอะไรบ้าง ถ้ายังคิดเมนูอะไรไม่ออกก็ซ้ำเลยครับ หรือไม่ก็ทำเป็นเวอร์ชั่นของผมเอง ใช้ไส้กรอกอีสาน กินกับพริกสด อื้อหือ น่าจะอร่อย บ่ายสองโมง ตอนนี้ผมก็กำลังขับรถจะไปเจอเพื่อนผมครับ จอห์น เพื่อนๆจำได้ใช่ป่ะ จอห์น เพื่อนผมจากอเมริกา จะไปเล่น weight กับเขาครับ ที่ยิมประจำของเขา ซึ่งอยู่ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ยิมชื่อว่าอะไรผมจำไม่ได้นะ แต่ว่าอยู่ในห้างเนี่ยแหละ ตอนนี้ก็กำลังจะไปลงทางด่วนที่เพลินจิต นัดเขาไว้บ่ายสอง นี่บ่ายสองแล้วครับ ก็สายนิดนึงตามเคย มื้อเช้าผมก็กินพาสต้ากับไก่ ทำกินเองที่บ้าน เดี๋ยวไปเจอจอนพร้อมๆกันดีกว่า สรุปยิมจอนอยู่ที่ตึกเซ็นทาร่าชั้นยี่สิบหก สูงมาก One.
โอเคท่าแรกเราก็มาเปิดด้วย bench press คือเมื่อวานผมเพิ่งเล่นอกมาเต็มๆเลยครับแบบเล่น ห้าถึงหก ท่าแบบยัดเน้นๆแล้วคราวนี้ต้องมาเล่นอกต่อกับจอนอีก <laughs> แต่ว่าจอนเขาเคยตอนอยู่อเมริกาเขาเคยยอมเล่นกล้ามเนื้อที่เขาเพิ่งเล่นมาเหมือนกันคราวนี้ผมก็ต้องยอมบ้าง อันนี้ก็ทำเหมือนคล้ายๆสองร้อยยี่สิบห้าปอนด์นะเพราะว่าบาร์มันไม่ใช่บาร์โอลิมปิกก็กะน้ำหนักให้มันพอๆกัน เมื่อกี้จอนก็ได้ สามทีป่ะ
สองทีครึ่ง
สองทีครึ่ง สามทีไปก่อน นิด เบาๆไปก่อน
โอ้ย
ท่าที่สอง pull up เสื้อตัวนี้ผมซื้อมาจากท็อปแมนที่เซ็นทรัลพัทยานะแล้วตอนแรกอ่ะตอนซื้อมามันยังมันยังหลวมอยู่เลยครับแล้วตอนนี้ซื้อมามันแบบเกาะแขนแล้วอ่ะ
เพราะอะไร เสื้อหด
เสื้อหดไม่ใช่ตัวใหญ่ขึ้นหรอกเสื้อหด จอนมึงลองหลับตาแล้วเล่นดิ พอเราเอา sense อะไรออกไป sense หนึ่งอ่ะมันจะทำให้ sense อื่นแข็งแรงขึ้นไง ไม่เกี่ยวไอ้กูล้อเล่น
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว fitness เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาหาร้านอาหารกินกันแถวสยามสแควร์วัน ตายละเจอ EVEANDBOY ต้องเข้าไปดูข้างในแล้วมันมีลดราคาหรือเปล่าต้องไปต้องไป ถึงจุดหมาย น้ำมาละเพิ่งเคยประสบปัญหานี้ครับย้ายที่นั่งเมื่อกี้ก็นั่งอยู่ตรงนู้นแต่ว่าเขาบอกว่าวางอาหารไม่พอก็เลยย้ายมาตรงนี้ สั่งไปคนละสองอย่างนะมาสองเหมือนกินสี่คน พร้อมจะกินมื้อนี้สุดๆเลย จานแรกก็เป็นข้าวจานร้อน คือมันเป็นข้าวจานร้อนทั้งสองอันเลย อันแรกก็เป็นกุ้งกับแซลมอน ส่วนอันที่สองก็ เนื้อ ร้านเมื่อกี้ชื่อว่า Pepper Lunch ติดอยู่อย่างเดียวครับ มันร้อนจัดกินเร็วไม่ได้ ตอนนี้ก็ประสบปัญหาอีกอย่างหนึ่งจอนเขาลืม บัตรเขาไว้ที่ fitness ที่เราไปเมื่อกี้นะ ชั้นยี่สิบหกเซ็นทาร่า ก็ต้องเดินกลับไปเอา มีสปอนเซอร์ สองทุ่มสามสิบนาที ขับมาที่ช่องนนทรีจะมาหาเต้ยครับ เต้ยกีรติโตดีหลก เขาก็เป็นบาร์เทนเดอร์อยู่ที่ Bottles of Booze Bottles of Booze รู้สึกจะเป็นสาขาสองนะ สาขาแรกชื่อว่า Bottles of Beer อยู่ที่ทองหล่อ เขาก็เป็นบาร์เทนเดอร์เป็นคนคุมร้านนั่นแหละ เดี๋ยวเข้าไปหาเต้ย เห็นบอกไม่มีที่จอด มีปะนี่ใช่ที่จอดปะ เต้ยเขาก็ edit วิดีโออยู่ อันนี้ hustle ของจริงนะ แม้กระทั่งเราทำงานก็ edit ได้ยามว่าง
เออใช่ไหมไม่ว่างแหละ <laughs> ต้องทำ
อันนี้ render เสร็จแล้วเดี๋ยวรอลง YouTube ใช่ปะ
ใช่ใช่ คือประเด็นคือกูเอ้ยเราอะไรนะมาเขาเรียกว่านะ multi อะไรวะ functioning
เขาเรียกว่า multitasking
เออ multitasking multitasking
multitasking ถึงเวลาปิดร้านแล้วครับ เต้ยเขาก็กำลังปิดร้านอยู่ เดี๋ยวผมก็จะจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้ครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีครับ